สวัสดีครับ นี่คือ The Sims สี่ Legacy Challenge นะฮะ Gen ที่สอง part ที่หกนะครับ ก็อ่าเราเงินลดไปเยอะพอสมควร เพราะว่าผมสร้างเป็นห้องใต้ดินข้างล่างนะฮะ ยังสร้างไม่เสร็จนะครับ ยังสร้างไม่เสร็จเลยนิดเดียวนี้เป็นแค่ของเอามาวางวางไว้เฉยๆนะฮะ พวกนี้ทำไว้แล้วก็วาง layout ข้างล่าง เพราะว่าต้องการที่จะให้บันไดมันเชื่อมต่อกันนะฮะ แบบลงจากตรงนี้ก็ได้นะครับ ถ้านี้เป็นห้อง study นะฮะ ก็ลงลงไปสู่ห้องที่มันเป็นแบบประดิษฐ์คิดค้นอะไรทำนองนี้นะครับ แล้วตรงกลางก็เป็นแบบ entertainment ต่างๆ นานาลงมาจากด้านนี้ก็ได้นะฮะ ก็อันนี้เป็นเหมือนห้องถ่ายรูปนะครับ แบบมีเฉยๆตรงนี้อาจจะเป็นห้องยิมนะฮะ เพิ่มสร้างขึ้นมาตรงนี้นะครับ แต่ต้องดู layout นิดหน่อยนะฮะ ตอนนี้ยังไม่เสร็จนะครับ ก็โอเค อืม เรามาเล่นกันต่อนะฮะ ก็ไม่รู้จะเล่นอะไรต่อนะครับ เพราะว่ามัน เอ่อ ผมไม่รู้ว่าควรจะทำอะไรดี อันนี้ผมอัปเกรด อัปเกรดส้วมทุกทุกทุกอันนะฮะ ข้างบนด้วยนะครับ เป็นแบบสูงสุดนะฮะ แล้วก็ให้ อืม จริงๆไม่ไม่รู้จริงๆว่าจะทำอะไรดีนะฮะ ในใน Sim สี่เนี่ยนะครับ เพราะว่าคือมีอะไรให้คิดนิดนึงฮะ สมมติว่าตอนที่ The Sims สอง ออกมาใหม่ๆนะครับ Sims สอง เมื่อปี สองพัน สองพันสี่ นะฮะ ปีนี้ สองพันสิบห้า นะครับ ผมซื้อมาตอนปี สองพันสิบสี่ นะฮะ เอ้ย ตอนปี สองพันสี่ นะครับ อ่า แล้วผมเล่นจนถึงทุกวันเนี้ยนะฮะ คือ สิบเอ็ด ปีหรือ สิบ ปีทำนองเนี้ยนะฮะ ผมยังไม่เบื่อนะครับ แต่ Sim สี่ นี่คือ ไม่รู้สิมัน คือมันก็มันผมไม่ได้บอกว่ามันแย่นะฮะ แต่ว่า คือเขาเรียกว่าอะไรนะฮะ แบบ aspect ต่างๆนานามันไม่เหมือนกันอะแล้วมัน คือจริงๆมันมันไม่ appeal สำหรับผมนะครับ มันมันก็น่าตื่นเต้นตอนที่แบบว่า โอ้ย Sim สี่ ได้ประกาศออกมาแล้ว มันตื่นเต้นเฉพาะตอนที่มันมันประกาศออกมา มันยังไม่ได้ออกนะฮะ อันนั้นคือตื่นเต้นเพราะว่าอยากจะรู้ว่า เอ้ย เขาจะ implement อะไรเข้าไปในเกมนี้บ้าง อะไรอย่างนี้นะฮะ แบบเกมนี้มันจะมีอะไรแบบว่าที่ดึงดูดเราบ้างนะครับ ก็ตอนอ่านนู่นอ่านนี่ก็ก็ดูตื่นเต้นนะครับ แต่พอมาเล่นจริงเล่นสักพักหนึ่งนะฮะ มันก็เหมือนซาลงอ่ะ นะครับ ก็ The Sims สอง นี่เป็นเกมที่แบบว่า มัน ผมเล่นนะ ผมหมายถึงผมคนเดียวนะฮะ เล่นแล้วมันสนุกตลอดเวลานะครับ ไม่มีการเบื่อนะฮะ แต่ Sims สี่ นี่คือมันต้องรอ expansion pack ใหม่ๆนะฮะ ซึ่ง จริงๆมันไม่ควรจะเป็นอย่างนั้นนะครับ เพราะว่าเหมือนผมเป็น old school มั้ง แบบ แบบเคย เคยสัมผัส สมมุติว่าเคยสัมผัส The Sims สี่ เอ้ย The Sims สอง ที่มันสนุกมากๆอะ ตั้งแต่ ตั้งแต่ base game นะฮะ แต่พอมาแบบ เริ่มด้วย The Sims สอง เอ้ย The Sims สี่ นะครับ พอมา Sims สี่ Sims สี่ ปุ๊บ เออ มันต้องมี expansion pack นี่หว่าถึงจะเล่นแล้วสนุกขึ้นนะฮะ แต่จริงๆ คือมันเขาเรียกว่าอะไร พื้นฐานของเกมเนี่ยที่มันสร้างขึ้นมามันก็ดีนะครับ แต่มันผมว่ามันมันไม่ มันไม่กระโดดอะ มันไม่กระโดดจาก generation ที่แล้ว เช่น The Sims สาม นะครับ มี Open World มีอะไรทำนองเนี้ย แต่ The Sims สี่ มันไม่มีอะไรโดดเด่นออกมาเลยนอกจาก Emotion กับ กับซิมที่ฉลาดเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันไปนอนนั่นอีกแล้วเหรอ คือผมไม่ค่อยแคร์เท่าไหร่เรื่อง เรื่องการ อ่า แบบทำนู่นทำนี่นะฮะ แต่ว่า คือจริงๆ ถ้าลองคิดดูอีกทีหนึ่งนะครับ สมมุติว่าถ้าคุณเคยเล่น The Sims อ่า The Sims นะฮะ ภาคหนึ่ง นะครับ ถ้ามีคนเคยเล่นเยอะๆ ก็น่าจะรู้นะฮะว่า มันไม่เติบโตนะครับ มันคือ คือเขาเรียกว่าอะไรนะ มุมมอง perspective ในการในการเล่นอ่ะ มันยังไม่มีเกมแบบ The Sims สอง ใช่ไหมฮะ เราก็สามารถเล่น Sim หนึ่งได้แบบ โอ้โห สนุก นะครับ เพราะว่า เฮ้ย ไม่เคยเจออะไรอย่างนี้มันแปลกใหม่นะฮะ แต่ในเมื่อ แต่ตอน Sim สอง ออกมานะฮะ ตอนปี สองพันสาม Sim สอง announce แล้วให้ดู gameplay ต่างๆนานาโห คนแบบว่าตั้งตารอมากๆเลยนะ เพราะว่ามัน มี ช่วงอายุนะฮะ มีต่างๆนานาอย่างเงี้ย มีโอ้โหอะไรแปลกใหม่ แล้ว สาม ดี นะครับ เป็น เป็น ทรี ดี เป็น engine แบบ แบบเห็นทุก อนูอนูผิวของซิมของคุณนะฮะ ซึ่งมัน เป็นความโดดเด้งที่มากที่สุดใน ใน The Sims นะครับ ก็เนี่ยแหละฮะ คนถึง จะ ตัด ซิมหนึ่งออก แล้วมาเล่นซิมสองนะฮะ แต่ ใน The Sims สี่ เนี่ยผมเห็นหลายคน แบบ ยังอยู่ยังยังเล่นซิมสามอยู่อ่ะ หรือไม่ก็เหมือนผมยังเล่นซิมสองอยู่ ผมไม่ผมไม่ค่อยชอบเล่นซิมสามมากเท่าซิมสองนะฮะ เพราะ อ่า ไม่รู้มันมันเป็น เหมือนมุมมองของคนที่เคยเล่นเกมเก่าๆ หรือคนที่เคยเล่นเกมก่อนรุ่นรุ่นก่อนหน้านั้นมั้งครับ ว่า เฮ้ยอะไรมันควรจะขาดอะไรไปนะฮะ แต่อันนี้ ก็ ไม่รู้สิฮะ <laughs> บ่นมากนะครับ เพราะว่า มันรู้สึก รู้สึกขาดนะครับ ใน The Sims สี่ นะฮะ จริงๆฟีเจอร์มันก็เยอะแหละ แต่ว่าผมไม่ มันไม่ มันไม่ดึงดูดใจผมสักอันหนึ่งเลยนะฮะ อืม ผมเฉยๆ ก็แต่ แต่จะเล่นไปเรื่อยๆครับ เล่นไปเรื่อยๆนะฮะ แต่เดี๋ยวเราขอลบเสียงก่อนมันดังไปใช่ไหม เพราะผมเปิดนั้นขึ้นมา โอเคครับ อ่ะ
Uh, yeah. Oh.
วาดรูปฮะ
What the tay?
อืม
Whoa. Help Phyllis.
วาดเสร็จแล้วครับ ขายได้ สองพันหกนะฮะ
Break Bonzo.
โอเค ยูสอันนี้ เราก็ต้องกินข้าวนะครับ เดี๋ยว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  อ้าว ไอ้นี่ผมหายไปไหนอะ เวรกรรม Can intersect other objects โอเคครับ อ้าว แล้วไอ้นั่นมันเลยไม่ขึ้นมาเลยฮะ ผมต้องเคาน์เตอร์พิเศษใช่ไหม งั้นเอานี้ออกไปแล้วกัน เอานี้มา แล้วเราก็จะไม่เห็นมันอยู่ดี เพราะมันนั่นนะฮะ ไม่เป็นไรหรอก It's good for now ฮะ Open กินอันนี้ฮะ Grab a serving โอเค กินออมเล็ตฮะ ต้องการเวลเจ็ดนะครับ ถึงจะทำได้ฮะ ออมเล็ต อืม ไปนอนฮะ โอเคครับ อ้าว เบนวา ไม่ใช่เบนวา ชื่ออะไรวะ ชาลส์เบิร์กตื่นมาทำไมวะหน้าเหมือนเบนวานะฮะ Grab a serving โอ้ มันต้อง ทำไมมันต้องตื่นมากินข้าว <laughs> ไม่เป็นไรฮะ ตื่นตื่นไปตีห้าแล้ว น่าเดี๋ยวเราอาบน้ำข้างล่างก็ได้อะ อาบห้องนี้ก็ได้อะ ว่างใช่ไหมครับ แต่จริงๆนะมัน The Sims สอง มัน appeal ผมมากกว่าจริงๆอะ เออ แต่เดี๋ยววันนี้เราไปทำงานกับสเตลล่านะฮะ โอเค อุมะ เฮ้ย ทำอะไรวะ หืม ไปด้านล่างเพื่อไปหยิบทิกิบาร์แล้วก็ขึ้นมาข้างบนอย่างเงี้ยนะฮะ เออ โอเค
Garda.
อ่า เดี๋ยว กินข้าวดิ
Arvini.
กินออมเล็ตฮะ
Sharkumi.
Ibada wig up.
Oh, Rishi.
อืม
Shibi Merkib.
ทำอะไรดีครับจริงๆนะเนี่ย <laughs> ไม่รู้จะทำอะไรเลยอะ จอยก็ได้อะ จะได้เลื่อนขั้นสักทีนะครับ โอเค มาแล้วครับ Willow Creek Hospital โอเคครับ มังนี่ฮะ Go here
Buffalo Boba Plevar.
อืม มีองุ่นอะไรเต็มไปหมด <laughs> เพราะว่าเราซื้อซีดมานะฮะ Watch hand เดี๋ยวเราม็อบอันนี้ก่อน เอ่อ เราไปล้างมือตรง ไม่มีที่ล้างเลยเหรอวะ ล้างได้ตรงนี้ตรงนี้อีก Wash hands ครับ เอ้ย ไม่ต้องถูแล้ว เดี๋ยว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  Work for jobs work start about an hour เขาต้องการอะไรอะ write books โอ้โห ไม่ได้ทำเลย ไม่เป็นไร อันนี้ write books เอ้ย อันนี้ wash hands ไปครับ go here ฮะ อันนี้ใช้ไม่ได้ grab an ฮะ อ่า โอเค ไม่แน่ใจว่าเราต้องทำงานหรือเปล่านะฮะ แต่เดี๋ยวลองดู โอเคครับ อืม มันจะได้อันนี้หรือเปล่าเนี่ย อ่า ได้ฮะ แล้วก็ complain about work นะครับ
Ishi.
อืม เสร็จแล้วไปอึฮะ
Shamagra.
นี่ใครวะเนี่ย ไม่เอา ไปอึก่อน อืม Ask about coworkers day
Yazara. Zamoin.
ไม่เห็น ask เลย เออ
Perna Pafenskuma.
Deliver food to exam to patient exam bed
Brihe Gonip Benu.
Deliver food
Dabilu.
โอเคครับ Deliver food เสร็จไป Chat with patient discuss discuss work Mop up puddle อ่ะ mop อืม discuss work ครับ
Hans.
โอเค อันนี้เป็นด็อกเตอร์นะครับ
Sao?
Wash hand to sterilize germ เร็วดีฮะ ล้างมือก่อนครับ เนี่ยมันก็วนไปวนมาอย่างเงี้ยนะฮะ <laughs> ไม่ไม่รู้จะทำอะไรเหมือนกัน Research Health Online อ่า ทำไมมันอ้วนตัวอ้วนตัวใหญ่ขนาดนี้วะเนี่ย Have a cup of coffee อ่า ก็เป็นจริงฮะ ใครโทรก็ไม่รับเด็ดขาดครับ Stella workday will be end in about an hour โอเคดีมากครับ ตดด้วย เออ ดีเนาะ Wash hand to sterilize germ อ่า แล้วล้างมือแล้วไปอึนะฮะ ดีเหมือนกัน พอละ เรากลับบ้านแล้วครับ อืม แล้วดูคนมันมาออกันตรงนี้ผมไม่เข้าใจว่าทำไมมันไม่มีคนไปรับนะฮะ หรือไม่คนนี้มันก็ไม่ไม่ส่งเข้าอ่ะ Run more experiment I mean test to get better diagnosis โอเคเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะ อ้าว โอเคครับ มาแล้วฮะ Perform poorly เอิงไปทำงานก็ได้เพราะว่าเราไม่ได้ควบคุมอยู่แล้ว นะฮะเอ่อสเตลล่าทำเสร็จแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ให้มันไปทำงานเองนะฮะ แล้วก็จาสเบิร์กทำงานอยู่ต้องเขียนหนังสือนะครับ กลับมาบ้านให้เขียนหนังสือ พูม่าต้องการ charisma Change appearance อะไรวะ charisma
Gaines you been norb.
อ้าวอ๋ออยู่นี่นี่หว่า
Wab.
โอเค
Dem. Delso.
ทำนู่นทำนี่ไปฮะแล้ววันนี้ไม่ทำงานเหรอ ทำงานอีกสิบเก้าชั่วโมงอ่ะ
Grovel next gusha
รอได้ครับ
Schwabi from Arveni. Uh-huh.
Stella Cheese Clean up
Curva.
ล้างจานฮะ ล้างดิ โอเคครับ ว่ายน้ำไม่ได้ใช่ไหมอ้าวว่ายได้ด้วยตัวอ้วนอย่างเงี้ยแล้วนะ ขอลองดิ โอเคจาสเบิร์กไป เขียนหนังสือฮะ ที่ห้องไม่มีใช่ไหม มีตรงนี้ปะ Write non-fiction ฮะ แล้วนี้ตัวอ้วนท้องแล้วก็ไปว่ายน้ำนะครับ ดีใจฮะ อืม เปลี่ยนชุด มา watch channel watch romance ก็ได้ฮะ อะไรนะ เขียนหนังสืออะไรนะ Lie Lies my teacher tell me อ่ะ Lies my writing teacher told me ป่ะ นั่นแหละ น่าจะประมาณนั้นนะฮะ
Fazik Fazur. Toy.
แล้วก็ถ้าซิมสามนะฮะ มี skin มีแบบเป็นผิวหรือเป็นผมหรืออะไร แบบว่าต่างๆนานาเหมือน The Sims สาม The Sims Medieval นะฮะ โอ้ผมจะไม่ยอม <laughs> ผมจะไม่ยอมเลิกเล่น The Sims สามแล้ว เพราะว่ามันดู appeal มากอะ มันแบบว่า ภาพมันดูสวยมากใน The Sims Medieval นะฮะ แต่แหลกแค่แบบ Family กับต่างๆนานาที่มันเป็นหมดปัจจุบันนะครับ ยุคปัจจุบัน ตอนนี้เดินไปไหนวะ คือมันคือใครอะ โคเฟิร์ต อ้าว ใช่ปะวะ ทำไมมันไม่ยอมหยุดวะเนี่ย เออ โคเฟิร์ต อ๋อ เราเดินหายไปเลยฮะ แล้วเข้าหลังบ้านอีก นะครับ ผมอาจจะลบอันนี้ออกดีหรือไม่ ไม่รู้ฮะ แต่หน้าบ้านก็มีประตู ทำไมไม่ยอมเข้าอ่ะ มีเกตนะครับ อืม ทำงานบ้านไปฮะ เด็กดีนะครับ ทำเอง นี่ทำอะไรอ่ะ เออ Energize Workout ดีมากครับ เพราะว่าตัวอ้วนอยู่นะฮะ Workout ไปเลยฮะ ไม่สนใจครับ Charles Work ทำอันนู้นทำอันนี้ไปฮะ ขโมงแบร์อะฮะ ไป bladder เสร็จแล้วมาวาดรูปให้ต่อหน่อยดิ อืม วาด Impressionism เป็น Large Impressionism นะฮะ เฮ้ยผมชอบ Surreal อะ Surreal Surreal
Kresny. Yeah, Yipsy.
Surreal มันดูแบบประหลาดดีนะฮะ
Won't you?
แต่อันนี้ไม่ประหลาดเลยวะ What an achievement เอ้ย Jasper ทำหนังสือไววะ แต่ก็ดีแล้วฮะ เขียนหนังสือไวนะครับ เราเขียนหนังสืออะไรได้อีกไหมอะ Write write genre มี motivational เหรอ ได้ อ่านเลย เอ้ย เขียนเลย มี fantasy ด้วยนะครับ แต่เราไม่เขียนฮะ Puzzle pleasers no
Shunigwa.
Puma
Yorid. Sorspa. Kim Delso. Fazik Faz.
นี่คือถ้าจะให้ผมเล่นคนเดียวผมก็ไม่เล่นนะฮะ <laughs> ถ้าไม่อัดอะ The Sims สอง นี่เป็นเกมที่ผมไม่เคยอัดเลยนะครับ ถ้าแบบว่าหมายถึงเทียบกับ เรทของการที่ผมเล่นกับอัดวิดีโอนะฮะ
Ogenshima. Wibus Yef.
คือเล่นแบบมากๆเลยนะครับ Sim สี่ นี่คือ เรทของการอัดกับการเล่นคนเดียวนี่สูงนะครับ เพราะว่าอัดบ่อยนะครับ อัดตลอดนะครับ เวลาเล่น
Orphan?
ไม่เคยไม่อัดเลย เพราะว่ากลัวเวลามันจะเปลืองนะครับ เพราะผมไม่ค่อยอยากเล่นเท่าไหร่ แต่นี้ไปนอนนี่ใครอีกวะเนี่ยติดเตียงนี้มากใช่ไหมครับ ฮะ เด็ดผมจะขังมันอยู่ในห้องนี้คนเดียวนะฮะ ห้ามออกนะครับ เอาประตูออกไปนะฮะ ถ้ายังทำอย่างนี้อยู่อีกนะครับ
Play.
Charlesburg
Fronge. Mar.
เอ่อ อันนี้อะไรอะ Right book อู้ เรามูตกต่ำทุกอย่างนะครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรา ทำไมมันต้องเน่า อ่ะ ปิดอันนี้ไว้ก่อน ไปกินข้าวกัน กินเค้กฮะ แล้วก็อันนี้ว่าเสร็จแล้วเดี๋ยวไปทำอาหารให้พรุ่งนี้คนจะได้ตื่นมากินครับ Clean out spoiled food Cook a gourmet meal เป็น herb herb salmon นะครับ party size โอเคนั้น masterpiece ใช่ไหมขายได้น่าจะ เจ็ดพัน <laughs> Sell to Art Gallery อะฮะ ไม่ได้ขายเยอะๆอย่างนั้นมานานมากแล้วนะครับ โอเคอันนี้ทำดีครับไปนอนข้างบนเห็นไหมเป็นเด็กดี อืม โอเคคำมองแบร์ทำอาหารรอบดึกนะฮะ เพื่อให้พรุ่งนี้คนตื่นมากินแล้วตัวอ้วนนะ <laughs> ตัวอ้วนเกินใครนะฮะ โอเคครับ Rich Cooking Well สี่ อา ทำไปกินก็ได้ ฮะ อ๋อ ใช่ใช่ Open อ่ะฮะอ่ะฮะ แต่ Sim สี่มีแพทใหม่นะครับ ที่แบบว่าแม่บ้านมันมาทำความสะอาดให้ แบบดีนะฮะ เพราะปกติสิ่งที่เกิดขึ้นเวลาจ้างแม่บ้านมาคือจะยืนยืนนิ่งๆเฉยๆนะฮะ หรือไม่เวลาเรากลับมาจาก โรงเรียนหรือเรา แบบปิดหน้าจอไปแล้วกลับมาอีกทีตอนที่มันเป็นบ่ายๆนะครับ มันก็จะเขียนว่า maid has been away เอ้ย maid has been charged you for blah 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 while you away นะฮะ ประมาณนั้นอ่ะ คือมันไม่ได้ทำอะไรให้บ้านเราสะอาดเลยนะครับ แต่มันยังจะชาร์จเราอีกอ่ะ แล้วมันไม่ได้โผล่มาด้วยซ้ำฮะ นั่นแหละครับ มันเป็นสิ่งที่ไม่ค่อยดีนะฮะ แต่ว่านี้เมดมันจะแก้ไขแล้วครับ บ้านนู้นสวยนะครับ บ้านเมื่อกี้เนี่ย เหมือนเป็นจะเป็นบ้านอนาคตของเราดีหรือไม่ นะครับ บ้านเมื่อกี้ ที่ ที่มันอยู่เนี่ยนะฮะ อ่า เดี๋ยวเราไป อาบน้ำก่อนครับ อืม มอสซาเรลล่า ทำไมมัน uncomfortable อ่ะ I keep humbling ทำไมวะ งง เกิดอะไรขึ้น มีอะไรเกิดขึ้น ไม่รู้ฮะ แต่หิว ผมก็หิวครับตอนเนี้ย
New.
เซร่าหนุกหนุก แค่นี้ไป อืม มาดูซีพิกสตอรี่ต่อไป
Keppel. Chillip. Ru.
เราเรื่องเกินจริงนะฮะ นี่ไม่ต้องทำงานนะครับ แต่แก่ขึ้นมาละ อ่า เซนโลนะฮะ ไม่ต้องไปด้วยแล้ว วันนี้น่าจะเลื่อนขั้นนะครับ performance เต็มทุกอย่างอย่างเงี้ยนะฮะ แล้วก็ Jarlsberg ทำได้ดีฮะ
Demkishnika.
รูมา ออสเตรเลียฮะเล่นเกมครับ เดี๋ยวไปโรงเรียนด้วยนะฮะ
Huh? Weme.
Change outfit every day ฮะ แล้วก็ talk to self ไปพลางๆนะครับ
Chobaba. Brapna. Schwabi.
อูมาทำงานอีกสามชั่วโมงครับ
Bisu. Tim. Ah, Vint.
Charlesburg
Voice Nurse Clevas. Oh, Vilno.
อืม
Ring.
ทักษะเพิ่มแล้วครับ
Shao.
แล้วก็ทำ logic
Nim.
logic logic ไม่ทันหรอกแต่ว่าทำไปงั้นนะฮะ นี้ตื่นขึ้นมาแล้วนะครับ เออยังไม่ได้ใช้อ่างอาบน้ำนี้เลยฮะ สุดหรูอันเนี้ย จากุซี่นะฮะ อันนี้ไปทำงานโอเคครับ แต่ mood ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ไม่ค่อย work โอเคหิวเลย ไปทำงานปุ๊บหิวทันทีนะครับ นี่ make business call อู้ ไม่ได้ทำด้วย make business call คืออะไรวะ
Uh-huh.
อ๋อ อยู่นี่นี่หว่า ลืม อ้าว อะไรวะ เออ ไม่เข้าใจฮะ make business call is not at work currently อะไร แล้วมันจะไป work ตอนไหนอะ โอเค วันนี้เราก็เหลือไอ้นี่อยู่บ้าน เฮ้ย mathematical diagram diagram อะไร math math
Ah,
math อะไรวะ
oh, you love
โอเค
Seg.
call security
Shalej boom. Ah, ah, Shalej. Seg. Oh, you love.
โอ้ sell now
Yeplo. Ah, shwe. Ah,
ทำอะไรก็รุ่งนะฮะ ขี้เกียจอ่านมัน
ah. Oh, you love. Ah,
Gone into labor เกิดความเยี่ยมขึ้นมาอย่างหนึ่งคือเราไม่ได้เลื่อนขั้น เพราะว่ามันออกจากงานมานะฮะ อืม
Wanubu.
ดีนะฮะ ก็ เอ่อ โอเค ประมาณนึง มั้งนะฮะ โอเคมา have baby ตรงนี้ครับ เราก็ได้เจนที่สามมาหนึ่งคนแล้วนะครับ อืม แต่ชื่ออะไรดีฮะ ยังไม่ได้คิดชื่อนะครับ เทรดเราไม่ต้องเลือกเทรดนี่มาตอนนี้ ยังไม่ต้องเลือกใช่ไหมฮะ เออ แต่ชื่ออะ ชื่ออะไรดี เรายังไม่มีเชดด้าใช่ไหม โคด้าด้วยยังไม่มี แต่เรียกยากจังวะ เรามีจาลส์เบิร์ก เรามีโคบี้ไหม เราไม่มีโคบี้ อันนี้เป็นผู้ชายครับ เย่ Birth Life Universe เนี่ยนะฮะ อาจจะเป็น อ่า อาจจะเป็นทายาทของเรานะครับ ผมอยากให้ผู้หญิงชื่อบรี ผู้ชายชื่อ ชื่ออะไรดีครับ อืม ชีส ชื่อโคบี้ก็ได้ฮะ ไปหาดูนะครับ สีเหลืองเหลืองอะสีเหลืองเหลืองส้มๆนะฮะ โคบี้ชีสจัน
Yabo.
ไปเกิดแล้ว Baby Born Stella and Jasper had a baby อู้
Sabini.
เยี่ยมฮะ
Unaturb.
โคบี้มาแล้วครับ
Wadisa.
ถือกำเนิดเกิดขึ้นนะฮะ Bounce เราอยู่ในห้องที่
Haro. Mitzo.
อบอับอยู่เศร้าๆนะฮะ เราเอาพาเขาลงมาข้างล่างเลยอะเออเอาไว้ตรงนี้นะฮะ คูว่าเราก็ไม่ได้เลื่อนขั้นอีกตามเคยครับ
Oh, Kubepa. Bobinel.
X Series Face ฮะ
Oh, new.
ก็เนี่ยแหละฮะ อาจจะเป็นทายาทของ เจเนเรชันที่สามเป็นได้นะครับ ผมอาจจะให้เขามีลูกมันหกคน <laughs> นะฮะ เพื่อความสนุกสนานของบ้านเมืองเรานะฮะ ก็เดี๋ยวเราจบ part นี้ไว้ก่อนครับ โอเคฮะ part หน้าไม่รู้จะมาเมื่อไหร่นะฮะ เพราะว่า อ่า มี plan ไปเที่ยวอีกแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวมาบอกแล้วกันนะฮะ โอเคครับ เจอกันฮะ บ๊ายบาย